สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวของวงการฟุตบอลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปพูดคุยกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับโยงไปที่สโมสรแมนยูเนี่ยก็กำลังมีการพิจารณาหรือว่าให้ความสนใจเบนเบเรตันเดอาสนะครับศูนย์หน้าของทางแบล็คเบิร์นนะฮะทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะฮะซึ่งตอนนี้เจ้าตัววัย 23 ปีนะครับแล้วก็ซีซั่นก่อนเนี่ย ทำผลงานได้แบบอย่างน่าประทับใจนะฮะ ซึ่งซีซั่นนี้เจ้าตัวกดไปทั้งหมด 9 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับแล้วก็เคยมาเป็นเด็กปั้นเด็กฝึกของแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าไปไม่รอดก็ได้มีการแยกทางกับสโมสรแมนยูไปนะฮะเรื่องของสัญญาก็น่าสนใจครับ เข้าสู่ช่วง 8 เดือนสุดท้ายแล้วนะฮะ ทำให้เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็ง่ายขึ้นครับในช่วงมกราเนี่ย อาจจะเป็นการแบบซื้อตัวแบบราคาถูกมากรวมไปถึงแมนยูสามารถรอได้จนจบซีซั่นนะครับก็คือ รอเซ็นฟรีได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าติดตามเหมือนกันนะฮะถือว่าเป็นตัวเต็งมากกว่าแมนยูนะครับเรื่องของการคว้าตัวแนวรุกรายนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับมีรายงานจากสกายสปอร์ตเนี่ย มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังคิดเรื่องของการมองหาตัวแทนของโรนัลโดเอาไว้แล้วนะฮะเนื่องจากว่าโรนัลโดเนี่ยเราทราบกันดีว่ามีโอกาสย้ายทีม ในช่วงกลางซีซั่นนะครับซึ่ง ความคิดเห็นจากเทนฮากแล้วก็บอร์ดระดับสูงของแมนยูก็มีความคิดเห็นที่คล้ายกันครับก็คือถ้าเกิดโดอยากย้ายก็อนุญาตให้ย้ายได้นะครับ การที่เจ้าตัวจะย้ายเนี่ยอาจจะไปกลับไปในลิสบอนก็ได้สปอร์ติ้งลิสบอนอดีตต้นสังกัดนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ส่วนแมนยูจะมีการมองหาตัวแทนโรนัลโดอย่างแน่นอนนะครับก็เลยได้ยินข่าวเรื่องของการเชื่อมโยงกับชูโปโมติงแล้วก็ อีกหลายๆนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกันด้วยนะครับ ส่วนในรายของโคดิกาโปครับตอนนี้มีรายงานจาก ESPN ฮอลแลนด์นะฮะมีการระบุกันออกมาครับว่า ตอนนี้ชัดเจนเลยครับว่ามันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวแล้วนะฮะที่ให้ความสนใจล่าสุดเนี่ยก็มีลิเวอร์พูลนะครับคู่แข่งร่วมลีกก็สนใจในตัวของนักเตะรายนี้อีกด้วยนะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยก็ยัง perfect ครับในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็เรื่องของค่าตัวก็ถือว่าไม่แพงด้วยครับประมาณ50ล้านยูโรตามการคาดการณ์ณปัจจุบันแต่ว่าหลังจากบอลโลกเนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับ นักเตะฮอลแลนด์อีกคนหนึ่งครับที่มีข่าวเชื่อมโยงก็คือเมมฟิสเดปายนะฮะมีรายงานจากฝั่งสื่อสเปนอย่างมุนโดเดปอร์ติโวครับมีการระบุว่ามีโอกาสครับที่เอริกเทนฮากเนี่ยจะมีการเล็งคว้าตัวเมมฟิสเดปายมาแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดครับเนื่องจากว่าโรนัลโดก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะที่จะแยกทางกับแมนยูหลังจากจบซีซั่นนี้ครับ เหตุผลสำคัญก็คือเดปายเนี่ยเป็นคนดัตช์เหมือนกันกับเอริกเทนฮากครับแล้วก็การย้ายเนี่ยถ้าเกิดรอในช่วงหลังจากจบซีซั่นเนี่ย มันสามารถเซ็นฟรีได้เพราะว่าสัญญาของเดปายใกล้ที่หมดแล้ว รวมไปถึงนักเตะก็อาจจะ อยากกลับมาแก้ไขเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดพลาดที่เคยทำไว้นะฮะหรือว่าผลงานที่ย่ำแย่ ในตอนที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับแมนยูด้วยนะครับก็อาจจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเรื่องของเมมฟิสเดอปาย ส่วนเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนครับก็มีรายงานจาก MEN ครับมีรายงานระบุกันออกมาครับว่านักเตะรายนี้เป็นที่สนใจกับหลายๆทีมในยุโรปนะฮะแต่ว่าหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจอย่างหนักก็คือแมนยูนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยมีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์หน้ารายใหม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในช่วงมกราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากไปหน่อยนะครับเพราะว่าค่าตัวสูงมากๆต้องรอกันไปจนจบซีซั่นนะครับแมนยูอาจจะมีการ รวบรวมงบประมาณได้ มากถึงขั้นที่สามารถไปซื้อโอซิมเฮนกันได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่โอซิมเฮนรายเดียวนะที่แมนยูเล็งกันเอาไว้นะครับแมนยูก็มีหลายตัวเลือกครับที่มีการมองกันเอาไว้ทั้งตัวเลือกแบบระยะสั้นนะครับก็คือนักเตะที่ใช้งานแบบปี2ปีหรือ รายชื่อนักเตะแบบโอซิมเฮนก็คือใช้งานได้อีกหลายปีนะครับก็รอติดตามกันนะนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูแล้วก็อีกหลายสโมสรที่เอามาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ